สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปพบกับ สิบ ข้อดีของแมวพันธุ์เมนคูนกัน หนึ่ง ขี้เล่นแล้วก็เป็นมิตร เมนคูนมักถูกขนานนามว่ายักษ์ใหญ่ใจดี โดยนิสัยที่ร่าเริง ขี้เล่น ชอบอยู่ใกล้ชิดกับผู้คน และก็เข้าได้ดีกับเด็กๆครับ พวกมันชอบเล่นน้ำ และก็ส่งเสียงร้องเหมียวออดอ้อนเป็นพิเศษ สอง ฉลาดแล้วก็ฝึกง่าย เมนคูนเป็นแมวที่ฉลาดครับ ว่านอนสอนง่าย สามารถฝึกให้ทำตามคำสั่งง่ายๆได้ เช่น นั่งหมอบเรียกมา สาม ปรับตัวเก่ง เมนคูนปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี เหมาะกับการเลี้ยงทั้งบ้านและก็คอนโดครับ สี่ ชอบอยู่กับสัตว์เลี้ยงอื่น เมนคูนเป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยงตัวอื่น ทั้งสุนัขและก็แมวเลยครับ ห้า สุขภาพแข็งแรง เมนคูนมีสุขภาพที่แข็งแรง อายุยืน โดยเฉลี่ยมีอายุขัยอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ปีครับ หก ขนยาวสวยงาม เมนคูนมีขนยาวหนาสองชั้น กันน้ำ ขนยาวบริเวณหางและก็โคนหู ดูแลง่าย เจ็ด ชอบปีนป่าย เมนคูนชอบปีนป่าย ควรมีที่ปีนป่ายพวกมันนั้นได้เล่นครับ แปด เสียงร้องไม่ดัง เมนคูนจะส่งเสียงร้องเหมียวเบาๆ ไม่ดังรบกวน เก้า ชอบนอนหนุนตัก เมนคูนชอบนอนหนุนตักครับ ชอบอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของ สิบ น่ารักและก็อ่อนโยน เมนคูนมีนิสัยที่น่ารักอ่อนโยน เป็นมิตร เหมาะกับการเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงประจำครอบครัวครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ แต่ข้อควรพิจารณานั้น เมนคูนมีขนาดตัวที่ใหญ่ กินอาหารเยอะ ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูก็อาจจะสูงกว่าแมวพันธุ์อื่นครับ ต้องแปรงขนให้เป็นประจำเพื่อป้องกันขนพันกัน ควรมีที่ปีนป่ายและของเล่นให้พวกมันนั้นได้เล่นครับ แต่ถ้าใครชอบแมวสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ